น้ำเกลือนะคะ ซื้อทีละ1ลังนะเพราะเด็กๆใช้กันตลอดเลย เดือนหนึ่งใช้2ลัง แล้วก็นี่ค่ะ เซตให้น้ำเกลือ นี่นะคะ เซตให้น้ำเกลือเนาะเด็กๆต้องใช้กัน อาหารสำหรับแมวป่วยนะคะ ตัวนี้ที่เกาหลีต้องใช้ กระป๋องหนึ่งใช้2วันนะคะ และตัวนี้คือตัวซุปค่ะ ซุปตัวนี้ใช้วันละ3กระป๋องนะคะ อาหาร สำหรับแมวโรคไต อาหารสำหรับแมวโรคนิ่ว อาหารสำหรับแมวป่วยหลังบ้าน อกไก่ต้มนะคะ วันอาทิตย์จะใช้4กิโลนะคะ แต่ถ้าวันธรรมดาใช้2กิโล อาหารสำหรับแมวป่วยหลังบ้านนะคะ เพราะว่าเช้าเด็กๆต้องกิน เด็กหลังบ้านต้องกินวันละ2มื้อ นะคะ ตัวนี้ก็มาผสมไก่ให้นะคะ แต่ถ้าเช้าไม่ได้ทำไก่ก็จะมีอาหารกระป๋องตัวนี้ให้เด็กๆกินนะคะ2อย่างผสมกันนะ